สวัสดีค่ะ วันนี้มาในมุมกล้องที่แปลกนะคะ ต่อไปช่องของเราก็จะมีอะไรแปลกอีกมากมายนะคะ อันนี้บาร์บี้บอกไว้ก่อนนะคะ หลังจากนี้นะคะบาร์บี้ขออนุญาตแทนตัวเองว่าอาจารย์นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ช่องของเรานะคะ จะไม่ใช่ช่องดูดวงอีกต่อไปค่ะ บาร์บี้คะ จะไม่ดูดวงแล้วหรอ ไม่ใช่นะคะ หมายความว่าช่องของเราตอนนี้นะคะ จะกลายเป็นช่องจิตวิทยากฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็จะใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ในการช่วยด้วยนะคะ ก็คือจะมาเรียกบาร์บี้ว่าแม่หมอเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่บาร์บี้ได้ค้นหาตัวเอง แล้วก็ได้ไปเจอตัวเองนะคะ ว่าแท้ที่สุดแล้วเนี่ยบาร์บี้ไม่ได้อยากจะเป็นหมอดูเลยนะคะ จริงๆแล้วบาร์บี้เป็นคนชอบจิตวิทยา แล้วก็ชอบในเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วบาร์บี้ก็ศึกษามันก่อนที่จะมารู้จักไพ่ยิปซี แต่ว่าการที่ได้มาทำไพ่ยิปซีบาร์บี้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันได้นะคะ ก็วันนี้อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าเตรียมกดติดตามกด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่องของเราเนี่ยมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวก่อน คือไม่คุ้นชินกับกล้องไง กล้องแบบมุมอะไรนะ หน้าตรงหน้ามันจะบานนะ <laughs> มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำ random reading นะคะเหมือนเดิม เขิน <laughs> วันนี้นะคะบาร์บี้ก็จะมาทำ random reading ซึ่งจริงๆเปิดคลิปมายังไม่ได้คิดหัวข้อเลยนะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ใครที่อยาก ปรึกษากับบาร์บี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์โทรคุย หรือว่าอัดคลิปแบบ YouTube แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ได้นะคะ ใครที่สนใจอยากเรียนดูดวงนะคะบาร์บี้ก็สอนด้วย ต่อไปเนี้ยบาร์บี้จะมีคอร์สอีกเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าบาร์บี้อยากจะออกมาสอนผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็ใช้ความสามารถส่วนตัวเนี่ยที่เรียนจิตวิทยามาเยอะมากนะคะ เหมือนที่แบบใครๆหลายหลายคนนะชอบสงสัยว่าเอ้ยทำไมบาร์บี้แบบอายุเหมือนยังน้อยอยู่ แต่ทำไมคำพูดคำจาหรือว่าดูเป็นคนมีหลักจิตวิทยานะคะ เพราะว่าบาร์บี้เรียนจิตวิทยามาเยอะมาก แต่ว่าไพ่ยิปซีบาร์บี้ไม่ได้เรียนนะคะ ถามว่าเรียนไหม เรียนค่ะ เรียนหลังจากที่ดูเป็นแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วมาเป็นนะคะ ก็คือเป็นก่อนมาเรียนนะคะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวใครที่สนใจน้ำพริกนะคะ นี่ อุ๊ย พอกล้องอย่างนี้คือเห็นชัดมาก น้ำพริก อันนี้เป็นน้ำพริกกากหมูตัวโชว์นะคะ ถั่วเคลือบโอวัลติน ทุกคน มันดีอ่ะ เห็นไหม คือกรอบสดใหม่นะคะ แล้วก็ผักอบ จริงๆผักอบอ่ะ มันน่ากินกว่านี้ทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะ แต่บอบบี้กินไปแล้ว น่าจะเดี๋ยวจะเอาสินค้าโชว์มานะคะ แต่วันนี้บาร์บี้ขออนุญาตกินน้ำพริกหนังไก่ อันนี้เป็นถุงใหญ่เนาะ วิบาร์บี้ได้ปิดหรือเปล่า นี่ น้ำพริกหนังไก่โชว์นะคะ เนี่ยคุณจะได้รับหนังไก่แบบเน้นๆแบบนี้เลยนะ ถามหน่อยว่ามันมีใครให้แบบนี้บ้าง ดูนะ อร่อยมาก สามารถกินเล่นได้นะคะทุกคน ของบาร์บี้จะเลือกแบบเผ็ดนะคะ เพราะบาร์บี้ชอบกินเผ็ด มันแซ่บ รับรองของเราใหม่สดสะอาดและอร่อยมากนะคะ อยากให้ทุกคนลอง ลองแล้วติดใจแน่นอนนะคะ มาเริ่มกันที่ Random Reading นะคะ คลิป บาร์บี้จะทำหัวข้ออะไรดี หัวข้อที่บาร์บี้จะทำ คิดไม่ออกอะ <laughs> เดี๋ยวกันนะคะ หัวข้อ Random วันนี้ หัวข้อว่าเขาอยากจะกลับมาไหมดีกว่าไหม <laughs> นะคะ ถามถึงคนเก่า คนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาหาเราไหม หรืออยากจะกลับมาคุยไหม หรืออยากจะกลับมาไหม อะไรประมาณนี้นะคะ คนที่ห่างหายกันไป อันนี้คือคิดสดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่าลืมไปติดตามนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ใหม่ของบาร์บี้แล้วก็แฟนเพจด้วยนะคะ เห็นไหม คือรอบที่แล้วเราก็ไลฟ์สดในแฟนเพจนะคะ ทุกๆคนต้องติดตามนะ จะได้ดูดวงฟรีกันนะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์อีกมากมายเลย จะบอกว่าช่องของเราจะไม่เป็นช่องดูดวงอีกต่อไป มาค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด เขาเรียกว่าอะไรอะพื้นดวงนะคะ เขาคนที่ห่างหายไป อุ๊ย ก่อนพื้นดวง เราต้องเช็คพลังงานก่อน เช็คพลังงานที่รักก่อนนะคะ ชาวแรนดอมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เช็คพลังงานของคุณนั่นแหละ The Devil High Princess แฟนเก่าแน่ๆนะคะ คนที่ถามถึงตรงกับหัวข้อมาก แล้วก็หนีไม่พ้นรักสามเศร้าอีกใช่ไหม รักสามเศร้ามากๆเลย หมายถึงว่าอะไร คนเก่าคนนี้นะคะ ถ้าเกิดพลังงานนี้ตรง คนที่คุณถามถึงอ่ะ คือคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จบกันไปอะค่ะ จบความสัมพันธ์ไปแบบ เหมือนประมาณว่ามีเรื่องรักสามเศร้านะคะ ถ้าเกิดพลังงานตรง แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยจบกันไปในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ คือจบกันไปอาจจะเป็นหนึ่งคือเขาอาจจะมีครอบครัวมีเจ้าของหรือแต่งงานแล้วนะคะสองคืออาจจะหมายความว่าเขาอาจจะนอกใจคุณก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคนนี้จบกันไปด้วยรักสามเศร้าเนี่ยแสดงว่า คุณได้ไปต่อนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วไอ้ตอนที่อยู่ด้วยกันนะมันมีความสุขมากเลยนะ เขาเป็นเหมือน The World คือแบบว่าเวลาที่คุณอยู่กับเขาคุณจะมีความรู้สึกว่าสดใสร่าเริงนะคะ ค่อนข้างพอใจเอาจริงๆ คือแบบเสียดายมากเลยที่เขาไม่โสดนะคะ หรือเขามาหลอกเรา คือไอเหตุผลที่เลิกกันเนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องรักสามเศร้าใช่ไหม เพราะเขาไม่โสด เพราะเขาแบบมีเจ้าของแล้ว เพราะเขาแบบไม่ดีกับเราอะไรเงี้ย แต่ถ้าพูดถึง part การเป็นแฟนอะคือเขาเป็นคนค่อนข้างแบบ มาบี้รู้สึกว่าเหมือน your type อะแบบ รู้สึกว่าเหมือนกับประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรอะคุณจะรู้สึกว่า เขาสเปคคุณเลยอะแบบอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขมากคืออยากได้คนนี้เลยอะแต่แบบเสียดายอย่างนึงเขาเป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเจ้าชู้เงียบนะคะเจ้าชู้เงียบเป็นคนมีเสน่ห์นะคะมีวาทศิลป์คือใครอยู่ด้วยก็จะหลงรักได้อย่างง่ายๆนะคะ คือ ความรักอะมันดันเป็นเรื่องของต้องมีในความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยต่อกันถูกไหมคือเขาดันไม่ซื่อสัตย์กับเราไงประเด็นอะคือถ้าเกิดว่าโดยรวมๆนิสัยอะไรแบบเนี้ยคือไม่ว่าคุณค่อนข้างชอบคนคนนี้นะ ชอบคนคนนี้เลยแบบอยู่ด้วยแล้วแบบมันฟินอยู่ด้วยแล้วแบบมันใช่อะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ถามว่า ปัญหาที่เลิกกันอะมันเป็นเรื่องรักซ้อนคือคุณยังคิดถึงเขานะคะทุกวันนี้ยังคิดถึงเขาอยู่แต่ว่าถามว่าทำอะไรไหมก็ไม่ทำอะไรคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปนะคะตอนนี้ พยายามอยู่ให้ได้พยายามอยู่ด้วยตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีในช่วงเวลาของแบบกลางคืนหรือช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวอะค่ะเวลาที่แบบว่างๆอะไรแบบเนี้ยก็จะมีนึกถึงเขาบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดู นะคะอันนี้พื้นดวงแล้วนะ random นะคะพื้นดวงว่า เขาอยากจะกลับมาไหม อนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างเขาคนนั้นอยากจะกลับมาหาคุณไหม ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะคะจะเป็นคลิปของคุณเอง 100% เลย เขาอยากจะกลับมาไหมอุ้ยเขาเป็นคนมีครอบครัวแล้วอะเนี่ยมันจบแล้วอะความสัมพันธ์นี้มันจบแล้ว บาร์บี้รู้สึกว่าเขาไม่โสดแล้วอะตอนเนี้ยถ้าคนที่คุณถามถึงไม่โสดแสดงว่าพลังงานก็ตรง เขาอยากกลับไหมเขามีครอบครัวแล้วอะเขามีแฟนแล้วอะ เขาต้องทำตามความถูกต้องอะทุกคน เขาเฮิร์ตคุณน่ะ The Tower เห็นไหมความสัมพันธ์คุณกับเขามันจบกันแบบ แรงอะแรงมากๆกระทันหันมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเขากลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยคือต้องระเบิดแน่ๆถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนมีแฟนอยู่แล้วนะแฟนเขาต้องเอาตายแน่ๆเลยอะถ้าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ย ไพ่ขึ้นมาว่า justice เนี่ยความถูกต้องความยุติธรรมบาร์บี้รู้สึกว่า เขากลับมาไม่ได้ เขากลับมาไม่ได้ทุกคนกลับมาไม่ได้เลยเห็นในความสัมพันธ์อยู่ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม เขาลังเลนะคะเขาอะยังรักคุณอยู่นะแต่เขาไม่กล้าแบบบี้รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะไม่ได้คุยกันแล้วหรืออาจจะคุยกันก็น้อยมากแบบมามาไปไปอะค่ะเขาไม่กล้าลงความสัมพันธ์นี้มาก เขาแทบจะไม่กล้าที่จะกลับมาด้วยเพราะว่าไอสิ่งที่เขาทำกับคุณนะมันแย่มาก นะคะที่รักสิ่งที่เขาทำกับคุณมันแบบมันเฮ่มากอะแบบ เขาไม่กล้ามีหน้าจะกลับมาหาคุณหรอกถ้าเกิดเขาไม่ได้คุยกับคุณแล้วนะแต่ถามว่า เขาอยากกลับมาไหมบี้ว่าเขา50-50เพราะว่าเขายังรักคุณอยู่แต่กลับไม่ได้เลยไอการกระทำอะคือไม่ได้เลยนะคะไม่ว่างอะ เขายังไม่ว่างเขายังไม่โสดอะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะ เขาไม่โสดเห็นไหม เขามีเมียเด็กต้องหมั่นตัวเชโอ้รักสามเศร้าชัวร์ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เลยนะกองนี้ มันกลับมาไม่ได้ค่ะ มันมีอุปสรรคเนาะ บางคนอาจจะถึงขั้นแต่งงานแล้วอะ เขากลับมาไม่ได้อะทุกคน ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ ถ้ากลับมามันจะกลายเป็นรักสามเศร้าอีกอะซึ่งหนึ่งคุณก็ไม่ยอม สองคือคนนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอาจจะเคยมีปัญหามีประเด็นกันแล้วด้วย หมายถึงว่าแฟนเขาอาจจะเคยจับได้แล้วอะว่าเขามากิ๊กกับคุณอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าเขาเป็นคนที่แย่งคุณไปอะเขาคงจะแบบเหมือนวัวสันหลังหว่า คือแบบถ้าเขาแย่งคุณไปอะนะมาบี้รู้สึกว่าเขาคงแบบเหมือนคุมหนักมาก คือแบบว่าเหมือนร้อนตัว กลัวว่าคุณจะกลับไปแย่งอะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ ไม่ให้อิสระกับคนกลางเลยอะนะคะ ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเหมือนคุมหนักอะนะคะวิว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อหรอ สานไม่ได้อะถ้าสานมันจะเป็นรักสามเศร้าเลยอะถ้าสานปุ๊บนี่ โห มันไม่คุ้มอะทุกคน มันไม่คุ้มเสียนะ มันได้ไม่คุ้มเสียนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ แล้วเขาคิดยังไงกับเรา เขาคิดยังไงกับเราคะ เนี่ยเขาอะยังรักเราอยู่นะคะ แต่เขาให้สถานะความสัมพันธ์กับเราไม่ได้ เอาจริงๆที่เลิกกันมาเขาก็เจ็บนะ เขาเสียดายเรานะคะ เขายังเสียดายเราอยู่ แต่ถามว่าเขาจะ take action คือเขาพยายามที่จะไม่ส่องคุณ เขาพยายามที่จะไม่ติดต่อคุณเลย แบบ พยายามหายไปอะแต่คุณเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขา คุณคือเจ้ากรรมนายเวรของเขาที่แบบตามมาหลอกหลอน โอ๊ยทำไม ช่องของบาร์บี้นี่มักจะเป็นรักสามเศร้ากับแฟนเก่าลืมไม่ได้เนาะ ไม่แปลกใจนะคะ คนที่มาปรึกษาส่วนตัวนะคะ กับอาจารย์ก็คือแบบว่าในเรื่องของ รักสามเศร้า แล้วก็แฟนเก่านี่คือ popular มากนะคะ อัดคลิปวิดีโออะไรแบบเนี้ยนะคะ จะมาแบบในเชิงนี้ตลอดเลยนะคะ สองถ้วยเนี่ยไม่ได้ มีแค่ คนหนึ่งคนในความสัมพันธ์ก็คือมีสองคนน่ะนะ ไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยความถูกต้องมันค้ำคออยู่นะทุกคนถามว่าเขาเสียดายไหมเขาเจ็บนะคะเขาเจ็บแล้วเขาก็เสียดายกับความสัมพันธ์นี้มากๆแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ บาร์บี้รู้สึกว่าไอตอนที่เขาเลิกกับคุณมานะคะคือเขาแบบ ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องขนาดเนี้ยแต่เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยคือเขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรหรือคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรเขาอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เขามันคืออะไรเผลอๆนะไอความรู้สึก deep down หรือไอความรู้สึกที่เขามีกับคุณอ่ะเขาไม่ได้มีกับคนที่เขาอยู่ปัจจุบันด้วยซ้ำอ่ะ มันคือเข้าใจความที่เป็น soulmate connect ไหมมันเหมือนกับว่า มันลึกซึ้งอ่ะอย่างบอกไม่ถูกเลยอ่ะคือเขาก็ยังแทบจะไม่มีกับคนของเขาด้วยซ้ำแต่เขามีกับคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขากับคนของเขาเป็นยังไงอันนี้แบบอยากเผือกเอง เขากับคนของเขาเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะเขาคิดถึงเรา <laughs> เขาอยู่กับคนของเขาเขายังมานั่งส่องนั่งคิดถึงเราอยู่เลยอุ๊ยเราเหมือนเจ้ากรรมการที่เราเจอเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ 100% มันเป็นพรหมลิขิตนะคะพรหมลิขิตหรือกรรมลิขิตกันแน่มาให้เป็นรักตัวเลือกเนาะ เขาอยู่กับเขาเขาก็นึกถึงหน้าเราเข้าใจปะ <laughs> เขาอยู่กับคนของเขาเขาก็คิดถึงแต่เราอะแต่แบบความได้เปรียบเสียเปรียบมันต่างกันนะทุกคนเพราะว่าเขาน่าจะเป็นแฟนที่ หมายถึงคนฝั่งนู้นนะเนาะน่าจะเป็นแฟนที่นับออกนอกหน้าออกนอกตาทุกคนแบบ เป็นแฟนที่เหมือนแบบว่าสามารถที่จะคบกันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยได้สามารถที่คบกันแล้วออกสื่อได้สามารถที่คบกันแล้วมันเหมือนแบบเป็นหน้าเป็นตาได้แบบ เหมือนควงได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่เขาเองอะ คือส่องคุณตลอดเลยนะคนเนี้ย เขาส่องคุณตลอดเลยนะคะสองถ้วยอยากมีสองคนอะแต่ประเด็นเรื่องคือมันโป๊ะแตกอะไม่คุณก็เขาก็คนนั้นอะที่แบบ คือจริงๆถ้าเขาควบสองได้เขาอยากควบสองแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม มันโดนจับได้ และทีนี้ล่ะเอ้ยคือและไอ้คนของเขานะบี้ จะบอกเลยนะว่าคนของเขาน่ะควบคุมเขาหนักมากแบบ โอ้โห เป็นหลอนน่ะเรื่องของคุณเอาจริงๆบี้รู้สึกอันนี้จากเซนส์นะบี้รู้สึกว่าเขาอะ คนของเขาอะนะรู้ด้วยนะว่าคนของคุณอะงงไหม คนของเขารู้ด้วยนะว่าคนของคุณอะมีแอบส่องแล้วก็มีแบบ คิดถึงเรามีแบบสนใจเราอะไรประมาณเนี้ยแต่ทีเนี้ยเขาก็เลยแบบคุมเข้มอะเหมือนโดนขังคุกอะแล้วยิ่งเขาคุมยิ่งเขาไม่ให้อะคนของเราก็ยิ่งแบบประสาทแดกอะยิ่งแบบโหยิ่งคิดถึงยิ่งคลั่งรักยิ่งแบบรู้สึกกับเรามากอะจริงๆประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไร The Devil วิรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้คุณดูอ่ะเพื่อกรุบกริบพอดูเพื่อแบบเหมือนดูเพื่อความสนุกดูเพื่อเป็นวิทยาทานดูเพื่อแบบ ขำๆมาดูเพื่อแบบว่าเหมือนเราจะมาเช็คว่าเฮ้ยแฟนเก่าเราแบบอยากจะกลับมาไหมอะไรแบบเนี้ยเพื่อความสะใจพอเนาะแต่ถามว่าแบบถ้าดูแล้วไปคาดหวังให้เขากลับมามันยาก นะคะกลับมาแล้วมันเป็นรักสามเศร้าทุกคนมันบี้แบบว่าไม่อยากให้ทุกคนไปอยู่ในสถานภาพนั้นเพราะว่าการที่คนอยู่ที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นอะมันออกยากนะทุกคนแล้วมันก็ เหมือนเป็นการต่อเวรต่อกรรมอะ คือ ยังไงไพ่ก็บอกมานะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถึงเขาจะอยากจะกลับมาเท่าไหร่อ่ะแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะให้สถานะเราได้ เรา คือตอนเนี้ยบี้เข้าใจนะว่าลึกๆอ่ะคนที่เข้ามาดูนะคะซะส่วนใหญ่เลยนะคะ อยากจะให้แฟนเก่ากลับมา ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันขอนอนนะคะ มันเป็นไปไม่ได้นอนแล้วสบายว่ะทุกคน นอนแล้วสบาย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีหวังอยู่ไหมวะอะไรประมาณเนี้ยการที่คุณมีคำถามในใจอ่ะมันยิ่งทำให้ตัวคุณเองอ่ะเหมือนผูกมัดตัวเองเอาไว้กับความสัมพันธ์เนี้ย แล้วทีเนี้ยบาร์บี้อยากจะบอกว่า ถ้าเขากลับมาแล้วมันทำให้เราเจ็บอีกครั้งหนึ่งอ่ะ แล้วการที่เราเลือกเดินกลับไปอ่ะ จริงๆอ่ะ การที่เรากลับไปอ่ะนะคะ มันไม่ได้เป็นผลเสียกับคนตรงกลางเลยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนตรงกลางต้องการอยู่แล้วหมายถึงคนกลางอะนะคะ เขาต้องการที่จะมีเราแล้วก็มีอีกคนหนึ่งอยู่แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องปกติมากที่เขาจะรู้สึกอะนะคะว่า เขาอยากจะให้มันเป็นแบบไปแบบนั้นเพียงแต่ว่าบาร์บี้ขอถามอย่างนึงว่าการที่คุณกลับไปแล้วความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนคุณจะทุกข์อีกไหม รักอะคือรักแต่ว่าเราต้องแยกความเจ็บปวดแล้วบาร์บี้รู้สึกว่าถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกกับเขาเท่าเดิมแล้วนะคะการรู้ไหมว่าการที่เราเลิกกับคนรัก สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดมันคือแวบแรกหรือนาทีแรกที่เราเดินออกมาจากความสัมพันธ์อันนั้นคือเจ็บสุดแล้วนะคะ คือคุณได้ผ่านช่วงเวลาที่มันเจ็บปวดสุดๆไปแล้วอะ แล้วคุณยังอยากจะกลับไปเจ็บอยู่แบบเดิมเหรอ บางครั้งคุณอาจจะต้องนึกถึงโมเมนต์ที่คุณเจ็บปวดบ้างถามว่าอะ คือบาร์บี้อะชอบยกตัวอย่างตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายแล้วก็จับต้องได้ว่าบาร์บี้จริงใจจริงๆถามว่าไอ้เรื่องความรักหรืออะไรเงี้ยบาร์บี้เจ็บปวดมาเยอะไหมเจ็บปวดมาเยอะมากเลยค่ะไม่งั้นบาร์บี้ก็คงไม่มาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะอย่างที่บอกว่าบาร์บี้ไม่ใช่หมอดูนะ บาร์บี้ รู้จริงๆบาร์บี้รู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าบาร์บี้ไม่ได้อยากจะเป็นเลยอะหมอดูแต่ว่าบาร์บี้รักไพ่ยิปซีมาก แล้วบาร์บี้รู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ย เราโตแล้วและเราสามารถที่จะเรามั่นใจในตัวเองแล้วว่าเราเป็นได้มากกว่านี้ เราก็เลยอยากจะมาเป็นครูบาอาจารย์เราก็อยากมาเป็น consult เราอยากมาเป็น healer นะคะ healer หมายถึงอะไร healer หมายถึงคนที่ช่วยคนให้พ้นจากความเจ็บปวดโดยที่ไม่ต้องใช้คำว่าดวง พูดตรงๆเลยนะอันนี้คือแบบใครจะแบบไม่พอใจก็ได้บาร์บี้ไม่เชื่อเรื่องดวง เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องดวงแต่บาร์บี้ชอบไพ่ยิปซีบาร์บี้รักบาร์บี้เชื่อไพ่ จะมีใครหลายๆคนไหมคะที่เป็นแบบบาร์บี้ คือแบบดวงบาร์บี้ไม่เชื่อนะหวยบาร์บี้ยังไม่เล่นเลย พูดจริงๆคือแบบมีคนมาถามว่าบาร์บี้ใบ้หวยให้หน่อยแบบพักก่อน เราไม่เล่นคือเราเป็นคนที่จริงใจมากคือเล่นก็คือเล่น ไม่เล่นก็คือไม่เล่นชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบถูกปะดังนั้นแล้วเนี่ย บาร์บี้อยากจะบอกทุกคนในฐานะที่เป็น healer มันไม่ใช่แค่การอ่านแค่ไพ่ยิปซีไปวันๆอ่านดวงจบอย่างเงี้ย คือบาร์บี้อยากให้ทุกคนคิดอะเนาะว่า ถ้าเรากลับไป แล้วเราเกลียดตัวเองอะ เรายังอยากจะกลับไปอีกเหรอ มันไม่มีใครหรอกที่จะไม่เกลียดตัวเองสาบานให้ตายเลยเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะ เคยมีคำถามกับตัวเองไหมว่า เมื่อไหร่เราจะหยุดสักทีวะเคยมีคำถามกับตัวเองไหมไอตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์นั้นว่าเรามีความสุขจริงๆหรือเปล่าว่าการที่ได้รักคนคนนึง แล้วเราจะต้องมานั่งเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเราจะต้องมานั่งลดคุณค่าของตัวเองอะเรามีความสุขจริงๆไหมซึ่งทุกคนไม่ต้องคิดแล้วคุณได้ผ่านจุดนั้นไปแล้วไอ้จุดที่เจ็บที่สุดคือการเดินออกมาจากคนที่เรารักหรือการที่เพิ่งเลิกกันตอนนั้นคุณผ่านโมเมนต์นั้นไปแล้วอะ สิ่งที่คุณเข้ามาดูคือคุณอยากรู้ว่าเขาอยากจะกลับมาไหมแล้วคุณรู้ว่าเขาอยากจะกลับมาแต่ถ้าเขากลับมาแล้วเขาไม่โสด คุณยังจะเอาเขาไหมคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะกลายเป็นตัวเลือกคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรืออะไรก็แล้วแต่อดีตคืออดีตสำหรับตัวบาร์บี้เองเมื่อวานก็คืออดีตแล้ว ถูกไหมคะไม่ใช่ว่าตัวบาร์บี้อะจัดการกับความรู้สึกได้ขนาดนี้ถึงตอนนี้นะเมื่อก่อนบาร์บี้เป็นคนที่ยึดติดกับอดีตมาก แฟนเก่าเนี่ยพอเลิกกันปุ๊บใช่ป่ะ บาร์บี้ใช้ระยะเวลาประมาณ2 ปีอะในการลืม คบกัน เกือบ2 ปีแต่ใช้เวลา2 ปีในการลืมคนคนหนึ่ง บาร์บี้เคยผ่านจุดที่บาร์บี้เป็นคนที่บาร์บี้เป็นคนรักใครรักจริงนะแบบ รักมากถึงขั้นแบบ ฝังใจมากๆอะค่ะบาร์บี้เข้าใจทุกอย่างแต่ตอนเนี้ย เราโตขึ้นแล้วมันทำให้เรารู้ว่ารู้ไหมคะว่าเงินยังไม่สำคัญเท่ากับเวลา เวลาเป็นสิ่งที่มีค่านะคะคุณควร respect เวลานะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่ใช่มันจะไม่มา แล้วการที่คุณคิดว่าเฮ้ยคุณคนนี้คือดีที่สุดแล้วอะนั่นแปลว่าคุณยังไม่เห็นศักยภาพของตัวเองว่าคุณหาได้ดีกว่านี้นะคะ โอเคนะถ้าอะไรมันใช่มันก็ใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ใช่นะเพียงแต่บาร์บี้เห็นในไพ่ว่า เขายังไม่ชัดเจนกับเราหรือถึงเขาจะกลับมา เขาก็ยังไม่ ไม่ออกจากรักสามเศร้าอ่ะ การที่เราไปยอมคบหรือกลับไปคบลูปนั้นอีกอ่ะ มันทำให้เราไปเจอแต่เรื่องเดิมๆมาทุกคนคือแบบอย่าดึงตัวเองกลับไปในที่ที่เดิม สิ่งที่เราคิดว่าเราเจ็บอ่ะมันได้ผ่านไปแล้ว ถึงตอนนี้เราเจ็บแต่เราก็ไม่เจ็บเท่าเดิมแล้วนะคะเรามีสิทธิ์เลือกแล้ววันข้างหน้าถ้าเวลามันผ่านไปทุกอย่างมันผ่านไปเราจะเจ็บน้อยลงนะคะฝากไว้ให้คิดเนาะเพราะว่าเวลาคนที่มีความรักกับมันไม่มีสติหรอกกระทั่งตัวดิฉันเองนะคะนี่สารภาพเลยทุกคนเจอหมดไม่ว่าคุณจะเก่งกาจแค่ไหนคุณต้องเจอนะคะปัญหานี้คุณต้องเจอหมดนะคะ เรื่องของตัวเองมักจะเอาตัวไม่รอดกันทั้งนั้นแหละนะคะไม่งั้นจะมาให้คนช่วยทำไมอะถูกปะ ราศีอะไรลัคนาอะไรนะคะ กรกฎค่ะโดนครูเต็มๆ <laughs> โดนเต็มๆราศีสิงห์ค่ะราศีเจมีไนน์มิถุนนะคะ กันนะคะแล้วก็ราศีเมษนะคะ วิสบายอะ นอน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 อ่านสบายรู้ไหมว่าพี่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะทุกคน อุ้ยไพ่ตก ว่าพี่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ จริงๆนั่งแบบนั่งอ่านนั่งแบบทำงานเยอะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะ Romance Angel เดี๋ยวต่อไปนะคะจะมีสอนไพ่ Oracle สอนอีกเยอะนะคะ อันนี้คือเน้นการสอนมากกว่า Soulmate Deception คือต้องยอมรับแหละว่าความสัมพันธ์คุณเป็น soulmate เหมือนที่บาร์บี้บอกไปว่าเรามี soulmate connection อันนี้บาร์บี้ ไม่ปฏิเสธเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบาร์บี้จะไม่ได้เชื่อเรื่องเนื้อคู่แต่บาร์บี้สามารถบาร์บี้เป็นคนที่อ่านไพ่แล้วสามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้ใช่คู่กันหรือเปล่า จริงๆอันนี้บี้พูดเลยว่าเมื่อก่อนอะที่บาร์บี้อ่านไพ่อะบาร์บี้ยังไม่ได้แบบ เหมือนบาร์บี้ยังไม่ได้รู้ขนาดนั้นอะแต่ว่าอันเนี้ย บาร์บี้รู้ เพราะว่าบาร์บี้เห็นจากไพ่ยิปซีด้วยว่าคุณคือคู่กัน แต่จะคู่กรรมไม่กรรมนั้นอีกเรื่องนะคะคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเพื่อที่จะให้คุณเรียนรู้จากการวิธีการรักตัวเอง เขาจะทำให้คุณแบบเจ็บมากนะคะ deception เขามาทำร้ายคุณเพื่อที่คุณจะมารักตัวเองการที่คุณเลิกกับเขารู้ไหมว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้น กับคนคนนี้คือคนที่เขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเราแรงๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเราหรือมีบุญสัมพันธ์กับเราอ่ะเขาจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาในชีวิตของเรานะแต่คนนี้เขาจะเข้ามาเพื่อหลอกเราและหลอกเราสำเร็จด้วยนะแล้วการที่เขาหลอกเราเสร็จเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรักตัวเองมากขึ้นคือเขามีอิทธิพลกับตัวคุณมากๆนะคะจำไว้เลยว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เลิกกับคนคนนี้ไปคุณจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองอะ ซึ่งบาร์บี้เป็นบ่อยมากเหมือนมันมีคนคนนึงเหมือนกันที่เข้ามาในชีวิตของบาร์บี้แล้วบาร์บี้มันต้องมาดูดวง เนี่ยคือสัญญาณของ soulmate เข้าใจปะสัญญาณของเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่เรามีได้หลายคน เขาเข้ามาเพื่อชดใช้กัน เขาเข้ามาเพื่อเป็นคู่เราในชาตินี้ หรือเขาเข้ามาเพื่อให้บทเรียนอะไรเราบางอย่างนะคะ ซึ่งบทเรียนนี้คือการรักตัวเองเนาะ Codependency attraction คุณกับเขามีแรงดึงดูดต่อกันอย่างมากเลยค่ะ มากๆเลย มันเหมือนเป็นกรรมสัมพันธ์อะเนาะ ที่ทำให้ต้องมา ได้รู้จักกัน ได้มีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราคะ อุ้ยนอนอ่านแล้วสบายอะ ให้บาร์บี้ได้นอนเถอะนะคะทุกคน เพราะว่าบาร์บี้เป็นออฟฟิศซินโดรมเลยนะคะทุกคน ใครที่มีท่าออกกำลังกายแบบ ที่อยากจะแนะนำบาร์บี้นะคะ ช่วยแนะนำหน่อยเนาะ บาร์บี้ไม่ไหวแล้ว ออฟฟิศซินโดรมกินจริงๆเนี่ย ไม่ได้โกหก เมื่อยคอมาก จิตใจของฉันสัมผัส จิตใจฉันต้องการสัมผัส อันอบอุ่นของเธอ จะบอกว่ามีใครที่แบบว่าเป็นตัวเองขนาดนี้อะ นอนดูไพ่อะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะคะ สิ่งที่เขาบอก เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันเข้าใจว่าได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าไปนะคะ แล้วก็มีสองใบที่ติดมือบาร์บี้มา ความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโตนะคะ ตัวคุณเองก็เติบโตนะคะ ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีก เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา มือเราก็เป็นคนที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะ รับรองทุกคนมีคนถามว่า เรียนไพ่ยิปซีกับบาร์บี้แล้วจะเป็นไหมโอ้โห ทุกคนดูการอ่านไพ่ของบาร์บี้ก่อน นอนอ่านขนาดเนี้ย <laughs> เล่าเรื่องราวเป็นฉากๆ ทำไมมันจะไม่เป็น นี่เทคนิคของคนที่ เป็นตั้งแต่ยังไม่ได้เรียนอะคือแบบ มันรู้ว่านะว่ามันต้องสอนอะไร บี้มาสายอาจารย์จริงๆค่ะ บี้มาแบบจะด้วยใจรักการสอนจริงๆ ไม่ได้มาเพื่อ อะไรเลยนะคะอันนี้ตั้งใจมากๆ ก้าวไปข้างหน้าอย่าเสียดายสิ่งที่ผ่านมานะคะ โปรดอย่าปล่อยมือฉันไปเพราะฉันกลัวที่จะไม่ได้กลับมาค่ะ เวลาที่ยาวนานคือความผูกพันของเรา หนทางชีวิตเรานั้นต่างกันเกินไปค่ะ ถ้าทำได้ฉันอยากกอดเธอแน่นๆอีกครั้งหนึ่ง เห็นปะวะ แสงมันเยอะเนาะ อ่ะ โอเคนะคะที่รัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้บาร์บี้ด้วย อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆของบาร์บี้นะคะ ทุกคนจะ ได้รับรู้นะคะ ว่าบาร์บี้จะปล่อยของอีกแค่ไหน เพียงแต่บาร์บี้ไม่ยอมทำเองนั่นแหละ <laughs> โอเค ไว้เจอกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe นะคะ อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ช่องใหม่ของบาร์บี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย